สวัสดีคุณผู้ฟังกันอีกครั้งนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Library Podcast ในช่วง The Article ครับ ในวันนี้ผมนำบทความดีๆมาฝากคุณผู้ฟังครับ เกี่ยวกับเรื่องของทัศนคติ ผมยอมรับเลยว่าผมมักจะพูดถึงเรื่องของทัศนคติบ่อยมาก แต่เราก็ต้องยอมรับเลยว่าไม่ว่าจะทำอะไร ทัศนคติคือหางเสือที่จะทำให้คุณไปในทิศทางนั้น ถ้าคุณมีทัศนคติที่เอื้อต่อการประสบความสำเร็จ คุณก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้น แต่ถ้ามันตรงกันข้ามครับ เราก็รู้กันอยู่แล้วว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นอย่างไร การที่คุณผู้ฟังฝึกฝนทางด้านทัศนคติไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้และการไปลงมือทำ หากพัฒนาอย่างน้อยวันละ 1%ผมมั่นใจว่ามันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้อย่างแน่นอนครับคุณผู้ฟัง ซึ่งในวันนี้ครับผมเจอบทความหนึ่งจากคุณยูซุฟ ราฟีครับ Eight Mindsets you can steal from successful people 8 ทัศนคติครับที่คุณสามารถเรียนรู้ได้จากคนที่ประสบความสำเร็จ บทความนี้เขาใช้คำว่าขโมยครับ ซึ่งคุณยูซุฟ ราฟีเขาได้แกะรอยแกะบทเรียนจากคนที่ประสบความสำเร็จหลายคนมา Success is my game ความสำเร็จเป็นเรื่องของจิตใจครับ เป็นเรื่องของสิ่งที่อยู่ภายในตัวเราเป็นส่วนใหญ่ครับคุณผู้ฟัง Learn how to successful people think steal and win ซึ่งในบทความนี้แหละ เราจะมาถอดบทเรียนกันว่า คนที่เขาประสบความสำเร็จจริงๆ เขามีทัศนคติแบบไหน แล้วเราจะถอดบทเรียนจากความคิดเหล่านั้นมาได้อย่างไรบ้าง ซึ่งก่อนที่เราจะไปดูบทเรียนกัน ผมขอยกตัวอย่างเรื่องราวของ การมีทัศนคติที่ดีกับการมีทัศนคติที่ค่อนข้างวิตกกังวลครับ สมมุติว่าคุณผู้ฟังลองจินตนาการดูว่าคุณจะไปนำเสนอโปรเจกต์ให้กับลูกค้าซึ่งมีมูลค่าหลายพันล้าน แน่นอนว่ามันจะต้องมีความ nervous มีความวิตกกังวลอย่างแน่นอนครับ แต่มันก็จะมีคน2ประเภทที่จะรับมือกับสถานการณ์ที่ค่อนข้างน่ากดดันขนาดนี้ คนประเภทแรกก็คือคนที่มีทัศนคติเชื่อว่า มันโคตรน่ากลัวเลย มันจะทำได้จริงๆหรอ ฉันคิดว่าฉันไม่น่าจะมีข้อมูลมากพอ ฉันไม่น่ามีโอกาสที่จะนำเสนอให้เขาประทับใจ ซึ่งแน่นอนครับ ทัศนคติในทางลบเหล่านี้มันสามารถเกิดขึ้นก็ได้ทุกคน และที่สำคัญคือมันสามารถฝึกได้ และถ้าคุณฝึกได้มากพอ ในวันหนึ่งที่คุณต้องไปทำงานที่มันกดดันไปนำเสนองานที่มีมูลค่าหลายพันล้าน หากคุณฝึกทัศนคติได้ดี ผมมั่นใจว่าก็จะมีทัศนคติเหล่านี้แหละเข้ามาในหัวคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังอาจจะคิดว่าตัวเองเป็นคนพรีเซนต์งานที่เก่งที่สุดในตอนนั้น หรือคุณอาจจะคิดไปเลยว่าไม่ว่ายังไงคุณก็จะต้องทำงานนี้ให้สำเร็จให้ได้ และแน่นอนครับถ้าคุณไม่ได้ฝึกทัศนคติเลย มันจะเป็นเรื่องยากมากที่คุณจะควบคุมเกมนี้ให้เป็นเกมของคุณได้ และแน่นอนครับที่ผมสามารถพูดได้ขนาดนี้เพราะว่าผมก็มีการเปลี่ยนทัศนคติตัวเองมานานพอสมควร แต่สิ่งที่ทำให้คนเราแตกต่างกัน มันคือความรู้มันคือการเรียนรู้ครับ เพราะเมื่อก่อนผมก็เคยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีความ toxic เป็นสภาพแวดล้อมที่ไม่มีใครเชื่อมั่นในตัวผมเลย ผมบอกตรงๆว่ายิ่งผมใช้เวลาอยู่กับสิ่งแวดล้อมนั้นมาเท่าไหร่ ทัศนคติของผมก็จะยิ่ง อ่อนแอลงไปเรื่อยๆครับ แต่เมื่อใดก็ตามที่ผมอยากจะเปลี่ยนแปลงโซนของตัวเองออกจาก comfort zone ไปอยู่ในที่ที่เราคิดว่าเขาให้แรงบันดาลใจกับเรา ไปอยู่กับกลุ่มคนที่เขาเชื่อมั่นในตัวของคุณ นี่แหละครับคือหนึ่งสิ่งที่สามารถยกระดับทัศนคติของคุณได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียว ทีนี้เรามาดูกันว่าทัศนคติแบบไหนที่คนประสบความสำเร็จทุกคนครับเขาต้องมี ทัศนคติที่1ครับ trust yourself เชื่อใจตัวเองครับ ผมก็อาจจะชอบยกประโยคอันคลาสสิกที่ผมชอบพูดถึงครับ คุณไม่สามารถประสบความสำเร็จได้เกินขอบเขตความเชื่อที่คุณมีต่อตัวเอง สิ่งนี้เป็นเรื่องจริงครับ เพราะว่าหากคุณมีความเชื่อมั่นว่าคุณจะประสบความสำเร็จ แน่นอนโอกาสต่างๆ คุณจะมองเห็น แต่ผมเองก็เคยมีช่วงเวลาที่คิดว่างานนี้มันไม่น่าจะสำเร็จ ผมอาจจะล้มเหลวก็ได้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ผมมองไม่เห็นโอกาสครับ ผมไปโฟกัสแต่อุปสรรคและพลังงานมันก็หายไปโดยที่ผมไม่ได้ลงมือทำอะไรให้เป็นชิ้นเป็นอันเลย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากการที่ตัวผมไม่เชื่อมั่นในสิ่งที่ผมทำไม่สำคัญครับว่าคนรอบข้างคุณจะเชื่อมั่นในตัวคุณหรือเปล่า มีแค่ตัวคุณครับที่ต้องเชื่อมั่นและเชื่อใจในตัวเองไม่ว่าคุณจะมีเป้าหมายอะไรก็ตาม การประสบความสำเร็จเป็นเกมที่เริ่มต้นจากภายในจิตใจครับ ถ้าคุณไม่คิดว่าคุณจะเป็นผู้ชนะตั้งแต่แรกเริ่ม มันก็จะไม่มีอะไรที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จเลย เพราะว่าภายในของคุณไม่ได้เข้าใจไม่ได้เชื่อใจในตัวเองเลย เขาได้ยกตัวอย่างถึงมูฮัมหมัดอาไลครับ นักมวยที่เป็นตำนาน ก่อนที่เขาจะขึ้นชกทุกครั้ง เขาจะบอกตัวเองว่า I am the greatest boxer ever เขามักจะบอกตัวเองว่าเขาเป็นนักมวยที่เก่งที่สุด เขาจะพูดกับตัวเองแบบนี้ครับ เป็นพันๆครั้งก่อนที่จะเริ่มขึ้นชกจริง สิ่งที่มันเกิดขึ้นครับ เขาเชื่อใจตัวเองด้วยการที่เขาใช้คำพูดให้จิตใต้สำนึกรับรู้ว่า ผมเป็นคนที่ชกมวยได้เก่งที่สุดนะ และนี่แหละครับ คือเคล็ดลับที่ทำให้มูฮัมหมัดอาไลเป็นนักมวยที่เป็นตำนานของโลก ดังนั้นครับ ไม่ว่าคุณผู้ฟังจะมีเป้าหมายอะไรก็ตาม หากคุณอยากประสบความสำเร็จ เรื่องแบบนี้มันเป็นเกมที่เริ่มต้นจากข้างใน และสิ่งที่สำคัญคือมันเป็นไปไม่ได้ครับ ที่คุณจะ ไม่รับเรื่องลบๆ หรือเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ มันเป็นไปไม่ได้ครับ แต่คนประสบความสำเร็จ เขาสามารถสลัดมันออกไปจากหัวได้ เพราะเขาเชื่อว่าสิ่งที่เขาทำมันคือสิ่งที่เขาต้องการจริงๆ ในชีวิต ทัศนคติที่ 2 ครับ set a goal ตั้งเป้าหมาย มันมีความแตกต่างครับระหว่างการที่เรารู้ว่าเราต้องการอะไรในชีวิต กับอีกแบบหนึ่งคือเรารู้ว่าเราต้องการอะไร และเราก็ตัดสินใจที่จะลงมือทำ แน่นอนครับทุกครั้งที่คุณผู้ฟังได้ตั้งเป้าหมายอะไรใหม่ๆ เราจะรู้สึกมีแรงบันดาลใจ โดยเฉพาะในช่วงก่อนปีใหม่ ผมมั่นใจแล้วว่าในช่วงนั้นเราจะมีแรงบันดาลใจในการทำเป้าหมายใหญ่ๆมากๆ แต่หลังจากนั้นหากเราไม่ได้ลงมือทำครับ แรงบันดาลใจนั้นมันก็ค่อยๆ จางลงไป สิ่งที่สำคัญที่สุดครับคือความสม่ำเสมอครับ ไม่ว่าเป้าหมายคุณคืออะไรก็ตาม อย่างน้อยขอให้พัฒนาวันละ 1%ทำทีละเล็กทีละน้อย บางครั้งในตอนที่คุณลงมือทำเป้าหมายคุณอาจจะยังไม่เห็นผลอะไร แต่ลองให้คิดถึงต้นไผ่ดูครับ ตอนที่เรารดน้ำพรวนดินตอนแรกๆเราแทบจะไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรเลย แต่เมื่อมันสะสมทรัพยากรได้มากพอ มันก็จะค่อยๆ โตจนเราเห็นได้ชัดเจนครับ ทัศนคติที่ 3 be patient ต้องอดทนครับ ผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่าตอนที่ผมเลือกที่จะทำตามเป้าหมายชีวิตตัวเอง เลือกตัดสินใจที่จะเดินทางตามเส้นทางของตัวเอง ใน 1 สัปดาห์มี 7 วัน ผมทำงานไปแล้ว 8 วันครับ นี่คือช่วงเวลาที่เกิดขึ้นหลังจากที่ผมอยากที่จะเดินบนเส้นทางของตัวเอง สิ่งสำคัญคือต้องอดทนครับ ต้องทำอย่างสม่ำเสมอ เพราะการประสบความสำเร็จทุกอย่างมันต้องใช้เวลาครับ It take a time แต่สิ่งที่มันสำคัญก็คือคนที่เขาประสบความสำเร็จจริง ๆ เขาจะรู้สึกว่าระหว่างทางของการ process เขาจะรู้สึกมีความสุข จะรู้สึก enjoy กับการทำงานของเขา แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามครับ ความสำเร็จจะเข้ามาหาคุณแน่ๆ หากคุณอดทนทำมันอย่างสม่ำเสมอมากพอ ทัศนคติที่ 4 ครับ stay courageous พูดง่ายๆก็คือต้องกล้าครับ กล้าที่จะลงมือทำ ผมมั่นใจเลยว่าในช่วงที่เรามีความคิดที่อยากจะออกจาก comfort zone มันจะมีความกลัวเกิดขึ้นครับ อย่างแรกเลยคือ ก็จะมีใครก็ตามไม่เห็นด้วยกับคุณ อาจจะบอกว่าอย่าไปทำแบบนั้นเลย มันเสี่ยงอย่าทำแบบนี้เลย คิดดีแล้วหรอ ส่วนใหญ่ครับเวลาที่เราจะออกจาก comfort zone เรามักจะเจอคำพูดแบบนี้ ซึ่งผมเข้าใจ โดยเฉพาะเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ครับ แน่นอนคนที่เขาประสบความสำเร็จ ทุกครั้งเขามักจะถูกบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนบ้า เขามักจะโดนตำหนิโดนด่ามาเยอะมากมาย ซึ่งเอาจริง ๆ แล้ว ทุกคนกลัวครับ เวลาเราจะออกจาก comfort zone ไปเจออะไรใหม่ๆ ทุกคนมีความกลัว ผมก็มีความกลัว แต่ความกล้านี่แหละครับ เป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้คุณเลือกที่จะลงมือทำ ถ้าคุณไม่มีความกล้าไม่ได้ฝึกฝนให้ตัวเองกล้าที่จะลงมือทำอะไรใหม่ ๆ เลย สมองของคุณก็จะรู้สึกว่าการออกจากพื้นที่เดิมๆไปหาอะไรใหม่ ๆ มันเป็นสิ่งที่น่ากลัว หากคุณผู้ฟังได้มองไปถึงคนที่เขาประสบความสำเร็จระดับโลกไม่ว่าจะเป็นสตีฟ จ็อบส์ อีลอน มัสก์ หรือมาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก ผมเคยเห็นเลยว่าเขาผ่านอุปสรรคมาเยอะมากๆ แน่นอนครับความล้มเหลวบางอย่างมันหนักจนกว่าที่เราจะจินตนาการได้ ถามว่าเขากลัวไหม แน่นอนครับ เขากลัว ไม่ว่าเป็นใครที่จะต้องไปเจออุปสรรคแบบที่เขาเจอ ทุกคนกลัวหมด อย่างอีลอน มัสก์ครับ เกือบจะล้มละลายจากการที่ทำจรวดของ SpaceX ระเบิดในการทดลอง ซึ่งหากเขาทำผิดพลาดอีกครั้งเดียวเขาจะกลายเป็นบุคคลล้มละลายเลย ตอนนั้นถ้าเป็นผมผมคงกลัวจนไม่รู้จะแก้ปัญหาอย่างไร หรือแม้แต่สตีฟ จ็อบส์ครับ เขาต้องทำงานอย่างหนักในขณะที่หลังจากที่เขาสร้าง Apple ขึ้นมา เขาก็ถูกไล่ออกจากบริษัท ซึ่งถ้าเป็นผมในตอนนั้น ผมเองก็ช็อกเหมือนกัน และแน่นอนว่าไม่ว่าใครก็ตามที่เจอสถานการณ์แบบนั้น ทุกคนจะกลัวหมดครับ แต่การที่เขากล้าที่จะลงมือทำในความกลัวเหล่านั้นแหละทำให้เขาประสบความสำเร็จจริงๆทำให้เขากลายเป็นตำนานที่ไม่มีใครในโลกลืมเขาได้ ดังนั้นครับหากคุณผู้ฟังอยากที่จะลงมือทำอะไรแล้วมีความกลัว ผู้เขียนเขาได้เขียนไว้ว่า "Yeah, I'm terrified, but I'm going to do it anyway." เออจริง ๆ เราก็กลัวแหละ แต่ไม่ว่ายังไงผมจะลงมือทำทัศนคติที่ 5 ครับ Don't lose focus อย่าสูญเสียโฟกัส ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม หนึ่งในสิ่งที่ยากที่สุดของเป้าหมายทุกคนก็คือการโฟกัสและการมีวินัยครับ แน่นอนว่าการตั้งเป้าหมายใหม่ๆเนี่ยมันทำให้เราตื่นเต้นใครๆก็ทำได้ แต่หลังจากนั้น 2 เดือน 3 เดือน เราจะเริ่มเห็นแล้วว่าสิ่งที่จะทำให้ประสบความสำเร็จจริง ๆ มันคือการโฟกัสกับเป้าหมายครับ มีวินัยกับเป้าหมายที่คุณได้ตั้งไว้ และแน่นอนว่าระหว่างทาง บางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าไม่อยากทำรู้สึกเหนื่อย การผัดวันประกันพรุ่งการถูกดึงดูดความสนใจจะเข้ามาหาคุณในที่สุดในระหว่างที่คุณกำลังทำตามเป้าหมายของตัวเอง แต่มีสิ่งเดียวที่จะทำให้คุณสามารถลงมือทำได้อย่างต่อเนื่อง มันมีแค่การโฟกัสกับการมีวินัยกับตัวเอง ความมีวินัยครับ คือสิ่งที่เชื่อมระหว่างแรงบันดาลใจกับความเป็นจริง ส่วนการมีการโฟกัสที่แน่วแน่ ก็จะเป็นตัวเชื่อมระหว่างความมีวินัยกับความเป็นจริง ให้มันเกิดขึ้นเป็นสิ่งที่คุณได้เห็นครับ ทัศนคติที่ 6 ครับ Stay positive ผมมั่นใจเลยว่าในช่วงชีวิตของเราทุกคนน่าจะเคยได้อยู่กับคนที่มีความคิดหรือทัศนคติที่มักจะมองเห็นแต่อุปสรรค ซึ่งเราสามารถรับรู้ได้ว่าเมื่อเราได้เข้าไปอยู่ใกล้กับคนที่คิดลบมากๆ มันจะรู้สึกเบิร์นเอามันจะรู้สึกเหนื่อย ผมมั่นใจว่าเป็นกันทุกคน การมองโลกในแง่ดีอาจจะไม่ได้ทำให้คุณประสบความสำเร็จไปทั้งหมดในสิ่งที่คุณทำแต่การมองโลกในแง่ดี มันดีกว่าการมองโลกในแง่ร้ายเสมอ อย่างน้อยมันทำให้คุณมีความสุขตั้งแต่ตอนนั้น หากคุณมองโลกในแง่ดี คุณจะมองเห็นโอกาสที่มันเกิดขึ้นจากอุปสรรคที่คุณเองก็ไม่คาดคิดในบางครั้ง ยกระดับจิตใจตัวเองให้มองโลกในมุมที่สวยงามมากขึ้น Happiness does not depend on external conditions, rather its state of being. ความสุขครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมภายนอกเลย มันเริ่มจากภายในของคุณ มันเริ่มจากตรงนั้นแหละครับ ทัศนคติที่ 7 ครับ Never stop learning. อย่าหยุดที่จะเรียนรู้ การเรียนรู้เป็นสิ่งเดียวครับที่จะทำให้มนุษย์ได้เป็นอิสระ บางครั้งเราอาจจะมีช่วงเวลาที่รู้สึกว่ามัน depressed รู้สึกว่ามันเลวร้าย แต่ไม่ว่ายังไงคุณต้องเรียนรู้จากบทเรียนเหล่านั้นให้ได้ มหาวิทยาลัยที่ดีที่สุด คือความโชคร้าย คือความล้มเหลวครับ นี่แหละครับคือมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุด และเราจะรู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันคือบทเรียนที่สำคัญที่สุดในชีวิต ก็ตอนเมื่อเราได้ผ่านมันมาแล้ว ทัศนคติสุดท้ายครับ ทัศนคติที่ 8 always be grateful ขอบคุณเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณมี ผมมั่นใจเลยว่านี่เป็นทัศนคติที่ผมได้ฝึกมานานมากๆ ผมยอมรับว่ามันไม่ง่ายครับในการที่เราจะรู้สึกว่าสิ่งที่เราครอบครองอยู่ เรารู้สึกดีกับเขา เรารู้สึกอยากขอบคุณ เพราะบางทีเราก็มีความรู้สึกลบๆ แล้วรู้สึกว่าของที่มันอยู่รอบตัวเราเราก็รู้สึกเฉยๆกับมัน แต่ผมพูดได้เลยว่าหลังจากที่ผมได้ลองฝึกนิสัยนี้ ผม มีความสุขมากขึ้นครับ ผมรู้สึกว่าสิ่งของที่ผมมี ผมเห็นคุณค่าในสิ่งของเหล่านั้นมากขึ้น และสิ่งที่มันเกิดขึ้นตามมาคือ ผมไม่ได้โหยหาในสิ่งใหม่ๆ ผมกลับเลือกที่จะดูแลในสิ่งที่ผมมีให้ดีที่สุด นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่ผมฝึกทัศนคติในการเห็นคุณค่าในสิ่งที่มีอยู่ครับ ที่ฝรั่งเขาเรียกกันว่า be grateful ซึ่งหากคุณผู้ฟังอยากจะลองเริ่มนิสัยนี้ ก็ลองดูกันว่ามีสิ่งของชิ้นไหนบ้างที่คุณรู้สึกว่า พอมีสิ่งนั้นอยู่คุณรู้สึกมีความสุข และคุณอยากขอบคุณสิ่งเหล่านั้น ทัศนคตินี้แหละครับ จะทำให้คุณเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณมี และท้ายที่สุดนี่แหละครับ คือความสุขมันคือความเรียบง่ายครับคุณผู้ฟัง เพราะจุดเริ่มต้นของความสุขคือการรู้จักลิ้มรสกับความเรียบง่าย เท่านั้นเอง นี่ก็เป็นบทความที่ผมนำมาฝากคุณผู้ฟังครับ ผมนำมาจาก medium.com 8 mindsets you can steal from successful people 8 ทัศนคติที่คุณสามารถ เรียนรู้มาจากคนที่ประสบความสำเร็จได้ ซึ่งผมมั่นใจว่าคุณผู้ฟังได้ไอเดีย และก็ได้ทัศนคติที่ดีในการไปปรับใช้ไปต่อยอดในการพัฒนาตัวเองให้มากขึ้น และถ้าคุณผู้ฟังชอบพอดแคสต์ใน episode นี้คุณผู้ฟังสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามการเรียนรู้ใหม่ๆจาก The Library Podcast ได้ครับ หากอยากสนับสนุนผมนะครับ Lion The Library มีหนังสือขายใน Line My Shop นะครับ ซึ่งหนังสือทุกเล่มจะมีลายเซ็นจากผม แล้วก็มีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆในหนังสือแต่ละเล่ม ซึ่งผมยังไม่บอกแล้วกัน แต่หากคุณผู้ฟังอยากรู้ว่ามันคืออะไรก็สามารถสั่งซื้อกันได้นะครับ แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกคนจริงๆ ที่คอยสนับสนุนมาจนถึงตรงนี้ ตอนนี้ก็ ตอนที่ผมอัดคลิปอยู่ก็น่าจะถึง 70,000 sub แล้วนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆ เป็นการเติบโตที่ไวมาก ผมมั่นใจว่าปีนี้เราจะไปถึงแสน sub กันแน่นอน ขอบคุณจริงๆครับที่ติดตามกันมาตั้งแต่แรกๆ ซึ่งมันก็มีการเปลี่ยนแปลงมีการ ล้มลุกคลุกคลานกันมาเยอะพอสมควร ผมก็บอกตรงๆเลยว่า มันก็ไม่ได้ง่าย แต่ผมรู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่ได้ทำครับ เพราะนี่แหละครับ คือชีวิตที่ ทำให้ คนอื่นได้เห็นคุณค่าชีวิตของตัวเอง คุณผู้ฟังทุกคนที่ได้ฟังพอดแคสต์ของผมแล้ว รู้สึกว่า มีชีวิตที่ดีขึ้น สามารถนำความรู้เหล่านี้ไปทำให้ตัวเองเป็นอิสรภาพมากขึ้น เท่านี้ผมก็รู้สึกประสบความสำเร็จแล้วครับ ขอบคุณจริงๆครับ แล้วไว้เรามาเจอกันใหม่ครับ วันนี้ผม Lion The Library ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ